หนูก็เอานิ้วช่วยเขี่ยเข้าช้อน แบบนี้ครับ ช้อนส้อมมันช่วยแบบนั้น
ช้อนก็อืม อืมก็ก็ เดี๋ยวจะจะก็วิน
This is yummy. 好吃吗？
好的。这个going, going.
ทำตามหนูปกติไม่ต้องหยอดแบบนั้น น้ำจิ้มเจ้านี่เป็นหวาน
อืม
เจ้าแรกนั่นมันบ่หวาน
ถ้ามันกินแป้งลายล่ะเก็บไว้เป็นเก็บไว้เป็นตอนแรง
บ่ให้เออให้เล็กกิน
คนมาอยากกินก็กิน
ถ้วยนั้นบ่เปื้อนเพราะฉันเอานี้ว่างใส่ในถ้วย
ลายล่ะ
วันนี้เอาให้เรา อยากกิน ลูกข้าวเหนียวคือๆ ส้มตำแซ่บ
อ่าน้องมินกินไอติม ขอบคุณครับอากงยัง
ขอบคุณเขา
<laughs> เอ้ยกินไอติมเยอะแยะเลย หิวแล้วใช่ไหมล่ะ สี่โมงก็หิวข้าวแล้วนี่ โอเคเดี๋ยวกินข้าวเนาะเดี๋ยวให้พี่เล็กทำข้าวให้กิน เอาจั่วขาวจั่วขาวครับ อะไรครับ น้องวินเล่นอะไร เล่นกล่องข้าวใช่ไหม หิวข้าวไหม เมื่อกี้หนูกินข้าวหรือเปล่า
อืมไม่อยากกินข้าวเหนียวอีกครั้งหนึ่ง
เอาได้ลูก
ข้าวเหนียวอีกสองคำ
ครับกินเลยลูก
กิน
กินเลยแล้วเดี๋ยวรอหมูปิ้งใช่ไหมลูก
Daddy and
ลูกข้าวเหนียว น้องวินลูกข้าวเหนียวใช่ไหม น้องวินก็มาเล่นห้องอากงเนาะ น้องวินชอบเล่นห้องอากงก่อนไปนอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ It's over. No, alright.
มีรถคันไหนอีก น้องวินอยากเอารถคันไหนออกมา
Ooh, a
อันนี้เสียเสียไหม มีคันไหนเสียไหมไม่มีใช่ไหมลูก
Ooh, a
นี่อันนี้ก็ยังดีๆอยู่ไม่ใช่เหรอ
Wow! My own monster truck! What a big I need to do anything. Nope. The more. The more.